สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนแล้วก็ถอนเงินจากแอปนี้เลยค่ะ Givvy Streaming นะคะวันนี้จะได้ยอดถอนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปภายในแอปพลิเคชันกันเลยจ้า เข้ามาแล้วนะคะก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ยังสามารถดูสตรีมของแพลตฟอร์ม Twitch ได้เหมือนเดิมนะคะ สามารถเลือกได้นะว่าจะดูอันไหนนะ ก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คะแนนของเขาก็จะรันให้นะ ถือว่าก็ ยังเล่นได้ยาวๆอยู่นะคะ แต่เขาจำกัด คะแนนรายวันเท่านั้นเองค่ะหน้ารูปหัวใจทบทวนนะคะ ก็จะเป็นช่องที่เราติดตามเนาะ แล้วก็แอปนี้นะคะมีเมนูการเชิญเพื่อน ถ้าใครสนใจอยากจะหารายได้เสริมจากแอปนี้นะคะ ก็สมัครผ่านลิงก์ของปูได้เลยนะคะ เดี๋ยวปูจะวางไว้ให้นะ แต่ถ้าใครไม่ถนัดเชิญเพื่อน ไม่มีเพื่อนให้เชิญนะคะ ก็ เล่นได้ถอนได้เช่นเดียวกันนะ ไม่ต้องกังวลค่ะทีนี้ไปที่งานเสริม สำหรับงานเสริม Offer Wall นะคะ ก็จะเป็นข้อเสนอต่างๆ ที่เขาให้ทำตามเงื่อนไขนะคะ พอทำเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย เราก็จะได้เหรียญได้คะแนนเพิ่มนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะ ถ้าใครไม่พอใจในคะแนนรายวันที่ทางแอปเขาให้นะคะ ก็สามารถมาทำเพิ่มตรงนี้ได้นะ ก่อนหน้าบอกว่าไม่อัปเดต แต่เขาอัปเดตเมนูต่างๆนะคะ ไอคอนต่างๆนะคะ ในลักษณะของงานเนาะ ก็รู้สึกว่าเปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนไปหมดเลยทั้งลิงก์เชิญเพื่อนนะคะ แต่ที่ยังอยู่ก็คือการดูสตรีมบนแพลตฟอร์ม Twitch นั่นเองค่ะ ลองคลิกดูนะคะว่า YouTube มาหรือยังYouTube มาแล้วนะคะ ก็สามารถดูได้ทั้ง 2 แพลตฟอร์มนั่นเองค่ะ อันนี้เราไปถอนเงินกันค่ะ คลิกที่รูปโปรไฟล์มุมบนซ้ายนะ รูปโปรไฟล์นี้นะคะ สามารถ เปลี่ยนแปลงได้นะคะ ก็คือคลิกที่ตั้งค่านั่นเองค่ะ คลิก withdraw พอคลิกแล้วนะคะ ก็จะมาหน้านี้แหละ ตอนนี้นะคะ ปูก็สามารถถอนได้ที่ 3.31 USD นะคะ แล้วก็จะมาเลือกถอนเข้ากระเป๋า True Money เหมือนเดิม แต่แอปนี้นะคะเขาก็มีหลายกระเป๋านะคะ ถ้าใครสะดวกกระเป๋าไหน อยู่แถวไหนตรงไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะประเทศไทยเราก็เลือกที่ True Money นะคะ Confirm หลังจาก Confirm นะคะ เขาก็จะให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่สมัคร True Money แล้วก็ตามด้วยจำนวนเงิน แล้วก็มาคลิกตรวจสอบค่ะ หลังจากคลิกตรวจสอบนะคะ เขาก็ขึ้นหน้านี้มาก็เป็นการยืนยันอีกรอบนั่นเองค่ะConfirm การถอนเงินเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็รอเงินเข้า ไปดูประวัติกันนะคะ ยอดเมื่อสักครู่นี้นะคะ 3.31 USD ถอนวันที่ 7 เดือน 1 ปี 2025 เวลา 2 ทุ่ม 41 นาทีค่ะ เอาละค่ะ มีสัญญาณว่าเงินเข้าแล้วล่ะนะคะไปดูประวัติกันก่อนค่ะ ถอนเมื่อสักครู่นี้นะคะ 3.31 USD ก็ถูกติ๊กถูกก็ถือว่าเป็นการโอนเงินเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยนะคะทีนี้เราไปดูบิล True Money ค่ะ มาแล้วนะคะ หลักฐานการโอนเงินนะ True Money Wallet นะคะ วันที่ทำรายการ 7 มกราคม 2568 เวลา 20:43 นาทีค่ะ แล้วก็ยอดเงินที่เราถอนนะคะ 3.31 USD นั้นนะคะ ก็แปลงเป็นเงินไทยอยู่ที่ 108 บาท 19 สตางค์นั่นเองค่ะ กลับมาที่แอปนะคะ ถอนแล้วคะแนนลดแล้วก็เงินก็เข้าแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ตั้งหน้าตั้งตาเก็บกันต่อไปนะคะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วมีข้อสงสัยอะไรยังไงหรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ฝากข้อความไว้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้ เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ